คุณปัญญาขอมาเล่าเองแบบนี้ทางทีมงานเราก็จัดให้เต็มที่นะครับ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
คือพอตอนที่รถมันออกเดี๋ยวพี่เล่าตอนไหนเล่าตอนไหน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวค่อยเล่าอันนี้เดี๋ยว5 4 3 2เนี่ยทุกคนต้องมายืนที่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ก่อน
ยืนตรงนี้ก่อน
แหมเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าพี่อยากจะเล่ามากแล้ว
เดี๋ยวผมนับให้ดูพี่
พอพี่
นะ
พอพี่ขึ้นพี่อยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยพอพี่ปุ๊บพี่ยืนที่นี่เลย
ได้ แล้วถ้าเกิดว่ายังอยู่ระหว่างเล่าอย่าเพิ่งกดพี่นะเพราะว่าไอ้พอเล่าเรื่องรถเนี่ยมันจะออกมาแล้วค่อยกด
ครับ
นะอยู่ที่นี่
ยืนอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวผมไปนับ5
แล้วพี่ค่อยเริ่ม
4 3 2แล้วก็พี่เต๋อเขาจะส่งคิวให้
ได้
นะครับแล้วพร้อมแล้วเล่าเลยครับ
แล้วพี่จะชูได้ไหมว่าไม่มีใครแกล้งพี่อ่ะ
ไม่มีแน่นอนพี่
ไม่มีใครแกล้งแล้วถ้ากดผิดพลาดแล้วมันถ้ามันหล่นมันจะเป็นไงอ่ะ
ถ้ามันหล่นปุ๊บมันก็จะเป็นปุ๊บ
แล้วก็ล่วงไปเงี้ยเหรอ ไปเงี้ยเหรอ เป็นอย่างงี้ พี่แมวแล้ว พี่ฝากด้วยพี่แมวแล้วล่ะ เอ้า เดี๋ยว โอ้โห
ดีแล้วเลยครับพี่ไม่อย่างนั้นเกิดมีคนกดฟรึบขึ้นมาผมว่าทีมงานคงต้องหางานใหม่แล้วแน่ๆนะครับไว้มาใหม่แล้วกันนะครับคุณปัญญา มาดูฮารูฟรึบตัวจริงเสียงจริงทั้งสี่ท่านนี้เลยดีกว่าครับ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในการเป็นพิธีกรรายการนี้คือสิ่งนี้แหละครับ อันนี้แหละครับ แนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ โมชินะคะ Gen GND ปี 2011 นี้ค่ะ
อุ้ย GND คืออะไรครับแปลว่า
GND คือสาวข้างบ้าน Girl Next Door ค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
เป็นหนึ่งโปรเจกต์ของ FNM ค่ะ
อ๋อเหรอครับอยู่ข้างบ้านผมอะครับหรือว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะย้ายไปอยู่
เอ้ย ผ่านเลยได้ไหม วันนี้น้องจะมาเล่าเรื่องอะไรเอ่ย
พี่เอาหินหนุนไหม
เอาหินหนุนไหม ออกเสียงดีๆนะครับ เอาหินหนุนไหม
นี่แหละครับหมายเลขหนึ่งคุณโมชิแค่ชื่อเรื่องก็หวาดเสียวแล้วนะครับพูดชัดๆแล้วกันนะครับงานนี้
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหนะครับวันนี้ผู้เข้าแข่งขันครับเป็นรุ่นเล็กเลยชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องมันโถครับ
น้องมันโถโอ้ยน่ากินด้วย น้องมันโถคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่เพาะครับ
แม่เห็ดเผาะนะครับ แม่เห็ดเผาะที่เป็นตลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พร้อมไหมครับน้อง
พร้อมครับ
เรื่องที่จะเล่าเกี่ยวกับอะไรครับ
ตดในห้องเรียนครับ
แค่นี้ก็ฮาละ
แม่น่ารักเหลือเกินครับกับหมายเลข2น้องมันโถลูกคุณเห็ดเผาะนั่นเองครับกับชื่อเรื่องตดในห้องเรียนแค่ชื่อก็หาแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับเคยมาในรายการเราแล้วหนึ่งครั้ง
ใส่ชุดอะไร
ผลเป็นไงครับครั้งนั้น
ฝึกครับ
ฟึบใช่ไหมครับ แล้วครั้งนี้แต่งตัวแบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวโห ใส่กลับไปเถอะ แล้วเรื่องที่จะเล่าในวันนี้เกี่ยวข้องกับอะไร
ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูครับ
พี่เต๋อจะถามผมนะครับว่าผมใส่ถุงมือมาทำไม
ใส่ถุงมือมาทำอะไรครับ
เพื่อที่จะ รับความฮาที่จะตอบกลับมาจากทุกคนครับ
โอ้ผมไม่น่าชงเลย ไม่น่าไปชงให้เขาเลยอ่ะ
มั่นใจอะไรขนาดนั้น
หมายเลข3คุณวินเม็ดมะขามคนนี้ผมชอบในความมั่นใจของพี่แกซะจริงๆยังไงก็ใจช่วยพี่เขาให้รอดด้วยกันนะครับ
โอ้แล้วครับ วันนี้ครับผู้เข้าแข่งขันของเราแต่งตัวมาซะเรียบร้อยเชียวแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออันนบครับ
อนบเหรอครับอนบแต่งหน้ามาป่ะฮะ
ครับ เก่งนิดเดียว
อย่าโกหกอนบอย่าโกหก
นิดเดียว
นิดเดียวนะฮะเราออกทีวีนะ
ครับ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ชื่อเรื่องหมาครับ
ชื่อเรื่องว่าหมาเลยเหรอ
ครับ
ตลกไหม
ก็ต้องลองดูครับ
ต้องลองดูนะพร้อมไหมครับ
ครับ พร้อมครับ
แม่ออกทีวีทั้งทีขอแต่งหน้าไม่ได้เลยครับพี่เต๋ออย่าตัดสินที่ภายนอกสิครับ ไปชมหมายเลข1คุณโมชิที่ไม่มีใครเลือกกันไว้ก่อนเลยครับไม่รู้ว่าชื่อเรื่องที่หวาดเสียวแบบนี้จะทำให้รอดไปได้ไหมครับ
เอาหินหนุนไหม
เอาหินนุนไหมครับ
<laughs> โอเค โอเคถ้าพร้อมแล้วเล่าเลยดีกว่าครับ
โอเค เรื่องมีอยู่ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งได้ไป เที่ยวบนดอยแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ระหว่างที่จอดรถเนี่ย ก็มีเด็กดอยเดินเข้ามาถามว่า พี่เอาหีหนูไหม
เออ
พี่เอาหีหนูไหมคือย้ำหลายรอบจน ก็เลยแล้วก็ไปเที่ยวกันบนดอยปกติอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาพบว่ารถตัวเองนะคะ เจอ ไหลลงมาแล้วก็โดนต้นไม้ ชนแล้วก็รถก็บุบด้วยความตกใจผู้ชายก็เลยโวยวายขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วในระหว่างที่โวยวายขึ้นมานั้นก็ มีเด็กดอยคนเดิมนะคะ ก็เดินกลับมาแล้วก็ มาพูดว่า พี่โสนั่นน่ะมีอาหีหนูเอ หีหนูที่ว่านั้นก็คือหินหนุนรถเองนั่นเองนะคะ ตลกไหมคะ
เจ็บป่ะครับปวดหลังเปล่าเอาหินหนุนไหม
เคยได้ยินเรื่องนี้แล้วบอกคนอื่นก็เล่าขำอ่ะ
ชอบหน้าไปเยอะ
มาแบบนี้ก็ฟรึบไปตามระเบียบนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกับ3คนที่เหลือกันต่อว่าจะรอดหรือไม่สักครู่เดียวครับ กลับมาฟังการเล่าเรื่องตลกของหมายเลข2น้องมันโถความหวังของคุณนงวสันต์กันต่อเลยครับแหมงานนี้เด็กเราก็ไม่ปราณีนะครับคุณผู้ชม
สดในห้องเรียนนะครับถ้าพร้อมแล้วเล่าเลยครับ
มีอยู่วันหนึ่งเมื่อวานเช้านี้ ผมกินถั่วต้มเข้าไป แล้วผมก็ไปเรียนที่โรงเรียน แล้วพอตอนสายๆเขาก็จัดให้นักเรียนหญิงนั่งคู่กับนักเรียนชาย แล้วผมก็ตดขึ้นมา แล้วผมก็หันมามองนักเรียนหญิง แล้วทุกคนก็หันมามองนักเรียนหญิง แล้วนักเรียนหญิงบอกว่าอะไรไม่ได้ตด แล้ว ผมบอกว่าที่มองหน้า ไม่ได้จะหาว่าตด แต่บอกว่าจะขอโทษ
เอ้า ผ่าน โอ้ยยินดีด้วยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ถามจริงเมื่อกี้ตดไหม ตอนยืนอยู่อะ
ไม่ตด
ไม่ตดนะ
ไม่ตด
นี่เงินแท้ป่ะครับ
แท้ครับ
พี่ขอนะ เอาให้เหรอให้แล้วมือน้องหน่อยโอเคนี้เลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เมื่อกี้คุณผู้ชมสังเกตเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมฮะคุณคลีลอนเด้ลอนเด้
โอ้โหนอกจากจะน่ารักแล้ว เรื่องก็ยังฮาอีกด้วย ผ่านไปได้อย่างสวยงามครับกับหมายเลข2มาดูหมายเลข3ความหวังของคุณครีกันต่อครับ
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ครับ มีอยู่คนคนหนึ่งครับ คนคนนั้นก็คือพ่อของผมครับ คือพ่อของผมอะตอนหนุ่มๆก็จะทำงานขยันขันแข็ง พอแก่ตัวมามือก็จะใหญ่ นิ้วจะป้อมมาก ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลขอะคือผมเป็นคนที่ไม่เก่งเลข เลย ไม่เก่งเลย แล้วผมก็ ทำอย่างเงี้ย ผมก็ทำไม่ได้ ผมก็บอกพ่อพ่อช่วยผมทำหน่อยดิพ่อเขาจะนิ้วกลางๆ แค่นี้ทำไม่ได้อะผมก็เอ้าผมจะทำได้ได้ไงพ่อเนี่ยรู้สองมันได้ตาย ผมผิดอ่ะพ่อก็จะหยิบไม้บรรทัดมาตีผมไม้บรรทัดวางอยู่นี้เป็นฟุตเหล็ก ไอ้ห่ามือเรื่องเหรอหยิบ ฟึบหนึ่ง ไม่ติด ฟึบสอง ไม่ติดพ่อผมเนื่องจากเป็นคนที่แบบลนๆกับฟึบฟึบฟึบเนี่ยไม้บรรทัดไปนู่นละไปแล้วพ่อผมไปแบบไม้บรรทัดเนี่ยล่อนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรผมก็ยังไม่ได้พบพ่อเลยครับ
ไม่ไหวครับคุณครีพี่วินของคุณครีนี่ไม่รอดอีกเช่นกันครับเหลือคนสุดท้ายกับหมายเลข4มาดูกันว่าจะรอดหรือไม่
พร้อมแล้วเล่าเลยครับ
ครับ ผมเคยเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งครับ หมาตัวเนี้ยผมให้อาหารไปอ่ะมันก็ไม่ชอบครับมันก็เลยหนีออกจากบ้านวันหนึ่งมันกลับมาผมก็เลยถามมันว่าเฮ้ย หนีออกจากบ้านไปแล้วไปหาอะไรกินมันตอบผมดังนี้ครับ แน่ <laughs>
ว่าละ ว่าละ ว่าละครับไปแล้วครับหมาของเรา ขอเสียงปรบมือให้คุณอันนบหน่อยครับ
มีความสามารถแต่ไม่ฮากรรมการของเราก็ให้รอดยากนะครับในวันนี้มีผู้ที่พิชิตฮารูฟรึบได้เพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือน้องบัตโผหมายเลข2รับเงินรางวัลจากโอเล่คิวตี้ไปเลย 5,000 บาทครับ